สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดต้นไม้จตุจักรกันนะครับเรามาวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มีต้นบอนนางไหมครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สวยเลยนะครับบอนนางไหมออกสีเขียวๆแดงๆชายชน
อันนี้หก
หกพัน บาทครับ
มีสองใบเนาะ อ๋อ ตรงนี้มันจะสีเขียวอ่อนกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีหงหยกนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ออกสีแดงๆนะครับ ขอบเขียวๆ แล้วก็ใบหยักๆเล็กๆหน่อยครับ
อ่าจ้ะ เดี๋ยวมันโดนแดดมันยิ่งดำ
มีบอนแบล็กเมจิกนะครับ สีด้านๆหน่อยครับ
อ๋อมันต่างกันมากเลยเนาะสี
อันนี้ไม่ได้ถามราคามานะครับ แต่ว่าใบใบอ่อนจะออกสีแบบเขียว เขียวอ่อนๆหน่อย
แนนซี่
มีบอนเนนซี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ร้านนี้อยู่ตรงประมาณเวิ้งตรงหัวทางเข้าเลยนะ
โอ้ราคาพอได้อยู่นะเนาะ
บอนเจ้าคุณไกเซอร์นะครับหนึ่งพันห้าร้อย
อุ้ย
บาทครับ
ที่บ้านก็รวยแล้ว
โอ้ไม่รู้หรอกพี่
<laughs> ขาว ถ้าไกเซอร์เขาจะออกเข้ม
อันนี้เท่าไหร่นะพันห้าใช่ไหมพี่
ๆใช่จ้ะ
อ๋อครับ
มีบอนมงกุฎเพชรนะครับ สี่พัน บาทครับ ออกสีชมพูนะครับ แล้วก็มีขอบเป็นเป็นเส้นกระดูกสีเขียว ต้นหงหยกนะครับ ราคา สี่พัน บาทนะครับ ออกสีแดงๆเลยฮะ แดงๆแบบสดๆกำๆเลยนะครับ แล้วก็ใบก็เป็นขอบหยักๆ
ต้นใหญ่เลยใช่ไหมกระถางเลยใช่ไหม สองฝ่ามือเลยเนาะ อันนี้พันหนึ่ง ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบอนกระดาษด่างนะ ขนาดใหญ่นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ปลูกในเข่งนะ เราก็เห็นลายด่างตั้งแต่ก้านเลยอะ ด่างแบบเขียวๆ เขียวอ่อนครับ แบบสีนวลๆนะครับ มีขนาดเล็กด้วยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ต้นเล็กจะมีใบที่แบบด่างแบบขาวเหลืองแบบเยอะมากๆเลยครับ
สามสีสวยเลยเนาะ
อันนี้ด่างสามสีเลยนะครับ
หมื่นห้า
อุ้ยสวยมากเลยอะ
สวยใช่สวยมากตรงเนี้ย
คือมันมีแบบลายข้างในด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นลายข้างในครับเป็นเหมือนเสื้อแขกครับผม
เท่าเท่าไหร่นะที่หมื่นห้าเหรอครับ
หมื่นห้าครับ
ใช่เออมันเหมือนเสื้อมันเหมือนเสื้อไอ้ที่มันเป็นเหลือบๆอะ
ใช่ เสื้อเสื้อคนแขกคนอิสลาม
แต่มันแบบเขียวเหลือบเนาะ
เออมันเขียวเหลือบเลยอ่ะ
มันเขียวเหลือบกว่า เออเหมือนแมงทับเหมือนกันนะบางทีอะ
แบ็ค เมจิเมจิครับผมตัวนี้เมจิครับอันนี้มันด้านครับ
อันนี้ขายขายกระถางเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบ
เออเก้าร้อยห้าสิบ
ต้นบอนนางไหมฮาร์ปนะครับ ด่างครึ่งเลยนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ เขียวแดงสวยมากเลยครับ
แบบครึ่งแบบแบบฮาร์ฟสวยเลย แต่ก็ราคาพอๆกันนั่นแหละพี่
ครับ
ราคาพอๆกัน
นี่ใบใหม่ หมึกก็จะอยู่ประมาณสามพัน
อ๋อโอ้ต้นใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
บางคนก็เรียกเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แต่บางคนก็บอกมันมาจากตัวเดียวกัน
สัปดาห์นี้เป็นมหกรรมของบอนสีจริงๆครับ มีบอนเอ่อหนุมานอมพระพานะผมเพิ่งเพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ บอนเยอะจริงๆครับ มีเจ้ากรุงไกเซอร์ สามพันเก้าร้อย บาทด้วยนะครับ เยอะมากๆเลยฮะ เยอะจริงๆ มีชายชนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาค่อนข้างพอใช้ได้เลยนะครับ ชายชนตอนนี้ แต่สีก็สดสวยมากๆเลยนะครับ มีบอนนางไหมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ร้านนี้จะอยู่ถัดจากประตูสามมาไม่ไกลครับ ต้นนี้เป็นชายชนครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้นใหญ่หน่อย
อันนี้อันนี้ขายขายไงพี่ เสือพานอ่ะ
จะเห็นว่าสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ของบอนจริงๆครับ บอนเยอะมากจริงๆครับ
ประมาณพันห้าค่ะลูก
โอ้ยต้นใหญ่อยู่เด้อหลายใบอยู่เนาะ
มีบอนชัยชนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
พานเท่าไหร่ครับป้า เสือตัวนี้เท่าไหร่ครับ นี่เลย
แปดร้อย พอดีจะ สั่งของหน่อย
สตรอเบอรี่สตาร์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต้นใหญ่อยู่กับ ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วมีให้เลือกหลายต้นเลยนะ อยู่ท้ายๆท้ายๆท้ายๆเต็นท์แล้วนะครับ มีแววมยุรา หกร้อยห้าสิบ บาทครับ หน้าวัวชมพู สามร้อยแปดสิบ บาท สีออกชมพูแบบ shocking แบบ shocking pink เหมือนกันนะตัวเนี้ย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
บอนลายเสือพรางนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาค่อนข้าง standard นะครับ บอนลายเสือพราง ไม่หนีไปกว่ากันเท่าไหร่ครับ มีบอนเลมอน สองพัน บาทครับ
อันเนี้ยเจ็ดเจ็ด หกพันเจ็ด
ต้นนี้จะมีประมาณ สามสามถึงสี่
นี่เลมอนเลมอนก็
ใบนะครับ
สตรอเบอรี่อะไรนะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ
ใช่ เออสตรอเบอรี่สตาร์ใช่ มันชื่อมันปนๆกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหเหลืองสุดๆเลยอ่ะ
เหลืออันนี้หมุดมาทำ
อ๋อ
หนึ่งเดี๋ยวให้เอาไอ้นี่ก่อน ดูไม่ไฟไง หนานี่เจ้าคุณไกเซอร์
ต่างต่างกันตรงไหนอ๋อเดนมาร์กจะเปื้อนแดงก่อนนี่เหรอพี่
เดนมาร์กจะเป็นชมพูเยอะมากชมพูเยอะกัดชมพูเยอะ
อันนี้จะเป็นไกเซอร์
แล้วสามร้อยห้าสิบเท่ากันเหรอ
จ้ะ
ไอตัว bubble ก็เหมือนกับไอตัวเดนมาร์กนะพี่ สีมันคล้ายมากเลยเนาะ
คล้ายแต่ว่ามันจะ
เนาะ
มันอันนี้มันจะออกแดงอมส้ม
มันเด็กแดงกว่าเนาะอืม
ไอเดนมาร์กมันจะออกชมพู
นี่นะครับ
ค่ะ ก็เลยเหลือแค่นี้แล้วเหมือนกันตอนนี้ขาย ฮงหลงนี่เดี๋ยวราคาจะขึ้นดีดนะคะ
เพราะตอนนี้กระแสมาอีกแล้วนะฮกหลงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนอะจากเมื่อก่อน
ใช่
อันนี้อันนี้มันชื่อมันคล้ายๆกับไอ้เจ้าไอ้เจ้ากรุงเลยเนาะพี่
ไหนฮะอ๋อไม่ใช่ดิของนอกครับ
ไอเนี่ยบอลบอล เป็นเป็นอะไรพี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าไอ้นั่นฮอริด้า อะไรวะเอลิเซ่ฮอริด้า
โอ้โห แพงไงพี่เนี่ยครับ
ก็หน่อยครับผมส่งรูปไปแล้วนะ
แพงแพงไหมครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีสวัสดีครับ